Hellcat.
สวัสดีนะครับ ผมอยู่ผม GunBike two T chanel นะครับ วันนี้เรารีวิว RXZ นะครับ นี่เป็น RXZ ตัวใหม่ รหัสเครื่องหนึ่งสองคาบู สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เครื่องกดลง ไม่ติดนะครับ สภาพนี้ ตามสภาพ สภาพค่อนข้างที่จะยับหน่อยนะครับ เพราะว่ารถจอดนาน ได้มาจากคนแก่นะครับ คันนี้ก็ขายแล้ว ขายไปไม่แพงนะคันนี้นะครับ ดิสหน้าตัวใหม่นี่จะเป็นดิสหน้านะครับ ตัวเก่าจะเป็นดัมหน้าหลังนะครับ นี่ นี่ก็รถเข้าใหม่นะครับ ใคร ใครสนใจรถราคาไม่แพงก็ดูในคลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ